เอาพี่ออสดู ตามเลเซอร์เลยเราเนี่ย โอ้ยสัตว์ ไอ้พี่ปล่อยตัวเร็ว มาเว้นเว้นไปหาตัวจับ ตัวนำได้ แม่นแม่น ไอ้นี่ก็ขับอย่างเดียวอีตัวเมียนี่ถึงมือไม่ได้เลยไอ้พี่เราถึงมือออกมาแล้ว ไอ้รับมา เดี๋ยวเคยตัว แล้วกลับเอง
ไอ้ไกด์ไปไหนเหรอ
โอ้โห
ไกด์ไปไหน
ไอ้ไกด์ไปไหนไม่รู้ มือเปล่าก็ลงเลยไอ้เหี้ยอาการนะ นี่ไงไกด์ เลเซอร์มันทำเหรอ
นกพิราบมันกลัวนกตัวนี้นะ
ถ้าเผลอมันก็กินนะ
เนี่ย
ยืนจ้องๆตัวไหนหันหลังหรือตัวไหนอ่อนแอตั้งเป็นปั๊บเลยละ โอ้ ตัว อ๋อยกโทรศัพท์นึกว่ายกมือปกติที่ตามก็ รอมันจบไหนแล้วเนี่ย
ดูอีกากลัว อีกากลัวหมดเลยมั้ง ฮะ
ยาลุมตีมันเหมือนกันนะ
ไง
เนี่ยมาแล้ว เอาไปลงมาตอนมุดชิบหายฝ้าเฟอร์มุดเข้าไปกินมุดกินหมดอ่ะ ผมไม่เอาไปเลยชิบหายไปทีสอง
ต้องอย่างเงี้ยดีอ่ะ
เข้าโรงงาน5 วันกลับบ้านทีอ่ะ
ฮะ
เข้าโรงงาน5 วันไม่กลับบ้านเลย ลูกอีกโรงงานนี่
บอกให้ ไอตัวน้อยน่ะไอตัวน้อยที่อย่างที่กูซื้อเคยซื้อมึงมันไม่มีไงไก่
นี่ตัวนี้แม่นนะเลเซอร์
ฮะ
ก็ยืนเป็นโกรธยืนรอนะ เดือนนี่คือ3 เดือนกว่าเอง